มือไปโดนป่ะ
น่าจะ
อ่ะนะครับ
นี่หมุน
อันนี้วิธีการนะครับ โอเค ล็อกก่อนนะครับ
แล้วก็
โดยใช้เข็มแทงรูเข้าไป
หมุน
หมุนทวนเข็ม โอเค
ออกมา
ทวนเข็ม
ใช้สายเอ็น
อันนี้คือการใส่สายเอ็น
ครับ
ถ้าเป็นระบบสายเอ็นใช่ไหม
ครับ
ร้อยแบบนี้
แต่จะยาวมากยาวมากเครื่องไม่ดึงชุด
ไม่ถึงว่ายาวตัดออกใช่ปะ
ใช่เขาต้องตัดมา
คือประมาณไหนเอาพอสวยๆดิ
นี่ยาวไปนิดยาวไปนิดนึงสั้น
อันนี้ยาวไป ต้องตัดประมาณไหน
นี่สักประมาณเนี้ย
ประมาณนี้เหรอ
ครับ
นี่ใช่ไหมประมาณสัก
คืบเล็กๆ
ไม่ถึงคืบอ่ะโอเค
ถ้าเปลี่ยนเป็นใบนี้
สมมติว่าเปลี่ยนเป็นใบ
เราก็ต้องให้มันเดี๋ยวนะ
ผมเปลี่ยนแล้วมันแกว่ง
เดี๋ยว
มันเป๋เลยอ่ะ
นี่
ผมเปลี่ยนแล้วมันเป๋อ่ะ
มันต้องเข้านี่ถ้าเข้านี่มันจะไม่เป๋เนี่ย
อ๋อแต่แสดงว่ามันไม่ได้เข้านี่
แล้วบางทีเราใส่เนี่ยบางทีมันปีนอย่างนี้
เออเออเอออ๋อ
เนี่ยปีนอย่างนี้มันก็เข้าเดี๋ยวเขาใส่ดู
เออเออใช่แสดงว่าไอ้ที่ผมใส่เนี่ยคือ
อาจจะปีน
อืม
แต่ถ้าที่พูดว่าเป็นสามใบ แล้วมันหายไปใบหนึ่ง
แกว่ง
มันก็แฟง
เออสะบัดเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
ใช่แล้วมันไม่ balance กันไง
ไอ้ทีแรกผมไม่รู้ไงผมก็กดสู้กับมันเลย
เนี่ย ถ้าใส่อย่างนี้ มันก็ได้แต่มันจะ
ไหนไหนพี่ยกขึ้นหน่อยยกขึ้นให้มันเห็นหน่อยเออ ไอ้ที่สาเหตุที่มันแกว่งคือ
มันต้องเข้าอย่างนี้
ไอ้อย่างนี้คือไม่แกว่ง
ใช่อย่างนี้จะไม่แฟง
โอเค
แต่ถ้ามันปีนอย่างเงี้ยสมมติปีนนิดเดียวเนี่ยแล้วก็ขันมันก็ลงแต่มันจะแฟง
อ่าอ่า อ่าเออใช่ก็เราก็งง
อย่างนี้
อ๋อนี่คือเทคนิค
ใช่แล้วเวลาขันเข้าเราก็ล็อกเหมือนเดิมเนี่ยต้องล็อก
อ่าใช้เดือยใช้
ใช่
เข็ม
หมุนตัวนี้มาใช่
มีแค่นั้นใช่ไหม โอเค ประมาณนี้ไหม
ใช่
ส่วนอุปกรณ์ก็จะมีตัวนี้กับไอ้ตัวนี้นะนี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ตะปูอะไรก็ได้
ที่มันแทงล็อกได้ แล้วก็อันนี้คือบล็อกหัวเทียนมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ใช่
อันนี้เขาเชื่อมมาให้เลยอ่ะ
เขามาอย่างนี้ของเขา
อ๋อชุดใช่ไหม
ชุดมีแค่นี้
อืมอืม
มีแค่นี้
ประมาณนี้
อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเราใส่มันไม่ตรง แล้วมันปีน ที่เราไม่ได้ก้มดูมันไม่ลงที่ว่าใส่ต้อง
อืม ผมวันนั้นผมรื้อผมจะรื้อแค่นี้ออกมาผมไม่ได้ถอดแบบนี้หรอกไม่ได้ถอดแบบนี้ออกมา แต่เราก็ไม่รู้ไง
ไม่บางทีมันถ้าบางทีอย่างเงี้ยมันแน่น
อืม
มันก็จะติดออกมากับตัวนี้
อืม
ถ้าตัวทอดตัวนี้มันจะไม่ติดเนี่ย
อืมอืมเนี่ยเราผมวันนั้นผมไม่ได้ถอดแบบนี้ไงไม่ได้ถอดลักษณะแบบนี้มาโอเค
มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมนี่
มันอยู่อย่างนั้นผมก็ใส่เข้าไปเลย
ถ้าใส่
ผมก็ใส่เข้าไปเลย
ที่เราใส่เนี่ยด้วยความที่เรา
อ่า
ไม่รู้แล้วก็ตัวนี้เข้า
ใช่
เนี่ย
อ๋อแค่นั้นเอง
มันก็ลงเหมือนกัน
ไอ้ผมนึกว่าเฮ้ยมันอะไรเบี้ยวเปล่าวะอะไรเงี้ย
เนี่ยมันก็แฟง เนี่ยมันก็จะแฟงแต่มันลงนี่มันก็จะ
โอเค เออเออมันสายเลย
ใช่
โอเคครับขอบคุณครับ